เธอมันคือ dialogue ในละครฉันไม่ได้พูดอะไรถึงใครเลย
อ๋อให้พูดเป็นบท
นี่ฉันร้อนตัวเหรอ
เออ
ทำไมอยู่ๆฉันก็พูดฉันยังไม่ได้ถามอะไร
ยังไม่ได้เริ่มเลยเลย
ก็ dialogue ในละครค่ะ
เออแล้วมีใหม่หรือยังคะเอางี้อ่ะ
ในละครเหรอคะจบไปแล้วค่ะ
ไม่ชีวิตจริงอ่ะชีวิตจริง
เดี๋ยวก่อนทำไมต้องรีบอ่ะ
เอ้ย แล้วหนุ่มหล่อคนนั้นน่ะ
ทำไมเธอจิ
หนุ่มหล่อคนนั้นยังไงเอาเขาบอกคือมันเข้ามาหลายคนหรอ
ใครใคร เธอแสงฉันสวยไหมอะนะ
สวยสวยเปลี่ยนเรื่องไปเลยเหรอ
เออเปลี่ยนเรื่องไปเลย
อ่ะดูสิดา
ทำเรื่องอื่น
ดาราดาราอยู่มาหลายมานานแล้วจะเป็นยังไง
เธอจะพูดว่าอะไรฉันอยู่
ไม่ใช่ว่าแม่เนี่ยจะสู้ยังไง
จะสู้ยังไงหมายความว่ายังไงคะ
มีกี่คนมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
พูดถึงเรื่องอะไรวินัยในวงการบันเทิง
ผู้ชายผู้ชายของแม่
เธอก็ยังกลับเข้ามาเนาะ
กลับมา
ก็ปล่อยเป็นเรื่องอนาคตยังไม่รู้ค่ะ
เออ คือพอโสดแล้วมัน
ยังยังไม่กล้าสัมภาษณ์อะไรในเรื่องนี้ เพราะว่ายังไม่มีความชัดเจนอะไรมากมาย
มันยังไม่มีตัวจริง
อุ้ยแรงมาก คือไม่ใช่ มันเป็นเรื่องในอนาคตถ้าเกิดโอเค
อ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็จะว่ากันอีกที แต่ตอนนี้คือคือก็ปล่อยไปก่อน
เออ คือแม่ดูเลือกเยอะขึ้นปะ
มันก็ต้อง
ใช่ไหม
คิดนิดนึงอะค่ะ
เออ
ก็นิดนึงนิดนึง
แล้วเราคุยยังไงหมายความว่า
ระมัดระวังนิดนึงค่ะ
เปิดเองจบเองนะคะคุณเป้ยค่ะ
เธอมันคือ dialogue ในละครฉันไม่ได้พูดอะไรถึงใครเลย
อ๋อให้พูดเป็นบท
นี่ฉันร้อนตัวเหรอ
เออ
ทำไมอยู่ๆฉันก็พูดฉันยังไม่ได้ถามอะไร
ยังไม่ได้เริ่มเลยเลย
ก็ dialogue ในละครค่ะ
เออแล้วมีใหม่หรือยังคะเอางี้อ่ะ
ในละครเหรอคะจบไปแล้วค่ะ
ไม่ชีวิตจริงอ่ะชีวิตจริง
เดี๋ยวก่อนทำไมต้องรีบอ่ะ
เอ้ย แล้วหนุ่มหล่อคนนั้นน่ะหนุ่มหล่อคนนั้นยังไงเอาเขาบอกหล่อนะคนใหม่อ่ะยังไงพี่เป้ยเอายังไงไม่อยากพูดเองไงอยากให้มาจากปากแม่ไง
ทำไมเธอจิ ใครใคร ไม่ ไม่ไม่ไม่ก็ก็เราจะไปคุยเรื่องอื่น
เออก็ยังไงล่ะเขายังไงล่ะเขา
เรื่องนี้ละครเรื่องใหม่ละคะ
เปิดใจเปิดใจเขาให้เขายัง
ละครเรื่องใหม่ดีค่ะ อืมกำลังเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งช่วงกลางกลางปีไป
หรอ ไม่ถามเรื่องผู้ชายแม่เลยเนี่ยตรงๆเลยเออยังไงนะอ้าวแหล่งข่าวเขาว่าอย่างนั้นคือมันเข้ามาหลายคนหรอ
เธอแสงฉันสวยไหมอะนะ
สวยสวยเปลี่ยนเรื่องไปเลยเหรอ
เออเปลี่ยนเรื่องไปเลย
อ่ะดูสิดา
ทำเรื่องอื่น
ดาราดาราอยู่มาหลายมานานแล้วจะเป็นยังไง
เธอจะพูดว่าอะไรฉันอยู่
ไม่ใช่ว่าแม่เนี่ยจะสู้ยังไง
จะสู้ยังไงหมายความว่ายังไงคะ
มีกี่คนมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
พูดถึงเรื่องอะไรวินัยในวงการบันเทิง
ผู้ชายผู้ชายของแม่
เธอก็ยังกลับเข้ามาเนาะ
กลับมา
ก็ปล่อยเป็นเรื่องอนาคตยังไม่รู้ค่ะ
เออ คือพอโสดแล้วมัน
ยังยังไม่กล้าสัมภาษณ์อะไรในเรื่องนี้ เพราะว่ายังไม่มีความชัดเจนอะไรมากมาย
มันยังไม่มีตัวจริง
อุ้ยแรงมาก คือไม่ใช่ มันเป็นเรื่องในอนาคตถ้าเกิดโอเค
อ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็จะว่ากันอีกที แต่ตอนนี้คือคือก็ปล่อยไปก่อน
เออ คือแม่ดูเลือกเยอะขึ้นปะ
มันก็ต้อง
ใช่ไหม
คิดนิดนึงอะค่ะก็นิดนึงนิดนึง
เออ แล้วเราคุยยังไงหมายความว่า
ระมัดระวังนิดนึงค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ